สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคนนะครับ สวัสดีช่วงบ่ายนะครับ ทุกคน บ่ายวันนี้นะครับ มากับสายฝนเลย สายฝน ฝนตกหนักมากเลยนะครับ ฝนตกรินนะครับ ตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ ทั้งคืนเลยนะครับ แล้วก็มาตอนกลางวันอีกทั้งวันนะครับ อากาศเบิ่งท้องฟ้านะครับ ท้องฟ้าครึ้ม พุ้นนะ ครึ้ม ฝนสีขาวนะครับ นะครับ ขาวๆ นะฝนนะครับ ปัจจุบันยังตกอยู่นะครับ ตกหนักมากเลยนะครับ ฝนตกแบบนี้นะครับ เหมาะกับการพักผ่อนนอน นอนหยัง นอนเว็นนะครับ เหมาะกับการพักผ่อนนะครับ ทุกคน คลิปของผมนะครับ ก็หนีบ่พ้นนาข้าวเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าผมลงเกี่ยวกับนาข้าวกับการทำงานนะครับ ทุกคน แต่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้เป็นกำลังใจให้ช่องน้องใหม่นะครับ โชคกมลนะครับ ทุกคนนะครับ ช่วงนี้นะครับ นาข้าว 3 เดือนนะครับ ทุกคน ข้าว กข 6 เริ่มเก็บเกี่ยวกันแล้วนะครับ แต่ว่าติดปัญหาก็คือว่าเกี่ยวได้ครับ แต่ว่าบ่มีแดดตากนะครับ แถวบ้านผมนะครับ ครึ้มแบบนี้ได้ 1 อาทิตย์นะครับ อยากเกี่ยวข้าวก็บ่ได้เกี่ยวนะครับ ข้าวแถวบ้านผมข้าวเหนียวนะครับ ใส่หลายครับ พอเกี่ยวกับหลายคนแล้ว แต่ว่ายังติดที่ฝนนะครับ ทุกคน ฝนตกหนัก ตกแบบนี้แหละครับ แปลงที่ผมไปลงคลิปประจำนะครับ ก็พอเกี่ยวแล้วนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นติดฝน นี่นาข้าวแปลงนี้ก็คิดว่าจะอีกไม่นานนะครับ ทุกคนนี่ครับ เพราะว่าข้าวในนามีน้ำนะครับ มันอุดมสมบูรณ์ ก็คือว่ามันสุก ก็สุกสีเขียวนะครับ อาจจะบ่เหลืองเต็มที่ ถึงมันเหลืองมันก็เหลืองเขียวๆ นะครับ นี่ครับ มีน้ำอุดมสมบูรณ์ พามาเดินเลาะดูแปลงข้าวนะครับ ทุกคน ลมแรงนะครับ นี่ครับแปลงนาข้าวนะครับ นี่คือเกษตรนาข้าวนะครับทุกคน เกษตรนาข้าว ใครทำนาข้าวอยากได้ผลผลิตดี ก็ต้องเอาใจใส่นะครับ ใส่ปุ๋ย หมั่นดูแลพวกวัชพืช หญ้านะครับ ไม่ให้ขึ้นนะครับ สำคัญมากคือหญ้า น้ำนะครับ น้ำนี่หน้าฝนนะครับ ฤดูหน้าฝนก็มีอยู่แล้วนะครับ ไม่เหมือนข้าวหน้าแล้ง เป็นข้าว กข นะครับ บ่ค่อยงามปานใดนะครับ ไม่ค่อยสูง คันมันงามแท้ๆ นะครับ ต้นข้าวจะสูงท่วมหัวนะครับ หน้าแปลงนี่นะครับ ใส่ปุ๋ยไม่ค่อยได้นะครับ ขาดปุ๋ย ขาดแร่ธาตุ แร่ธาตุในดิน ก็เฮ็ดให้ต้นข้าวเตี้ยนะครับ ส่วนใบนะครับ ใบเขียวดีนะครับ ตามที่จริงนะครับ การจะได้ข้าวสมบูรณ์แบบงาม ข้าวฮวงใหญ่ก็ต้องบำรุงตั้งแต่ตอนปักดำนะครับ เฮามาใส่ปุ๋ยตอนที่มันมานแล้วนะครับ ตั้งท้อง บ่ค่อยมีประโยชน์นะครับ อาจจะเสียปุ๋ยทิ้งไปซื่อๆ นะครับ เพราะว่ามันบ่ช่วยให้แตกยอดออกมาแล้วนะครับ เพราะว่ามันสุดยอดแล้ว ใส่ไปก็บ่ทันแล้วนะครับ นี่คือเกษตรนาข้าวนะครับทุกคน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนนะครับ ใครอยากได้ข้าวงามผลผลิตดี ก็ต้องใส่ปุ๋ยตอนปักดำใหม่ๆ นะครับ ปักดำเสร็จ 1 อาทิตย์ใส่ปุ๋ยเลยนะครับทุกคน คันเฮาบ่บำรุงตอนนั้น ตอนที่มันเป็นฮวงนะครับ จะสุกแล้ว นี่ แบบนี้ทำให้รวงข้าวมันน้อยนะครับ ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับทุกคน นี่ครับ ช่วงตอนเย็นนะครับ ฝนฟ้าอากาศวันนี้นะครับ ฟ้าแจ้งแจ่มใสนะครับ ทุ่งนา หลังจากเมื่อวานนี้ฝนตกทั้งวันพายุเข้านะครับ ไปแล้วนะครับ ผมคิดว่าพายุ นี่ครับ นาข้าว อันนี้เป็นนาข้าวผมเองที่ผมเคยลงคลิปนะครับ กะเหลืองกะขาดปุ๋ยอยู่นะครับ น้ำหลาย ส่วนข้าวเจ้าของผมกะที่ผมลงคลิปกะเขียวงามเหมือนเดิมนะครับ นี่ข้าวต้นเตี้ยกอน้อยนะครับ ขาดปุ๋ย นี่ครับ ต้องใส่ปุ๋ยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนนะครับ ก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ